สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็แนวทางฮานอยวันที่แปดนะครับ วันนี้เป็นคลิปของฮานอยเมื่อวาน อืม สองสามวันมานี่สุดยอดนะครับฮานอย ฮานอยเมื่อวานนะครับ กิจไม่มาเหมือนเดิม <laughs> สองวันแล้วนะครับกิจ กิจเมื่อวานออกอะไรครับหกสองศูนย์กับสองแปดนะครับมีเด่นแปดอยู่แต่ไม่มีสองแปดนะครับมีห้าแปดสี่แปด ไม่มานะครับหกสองศูนย์ ไม่มีเขาแค่เด่นแปดเฉยๆนะครับตัวเด่นอ่ะ เมื่อวานผมให้วิ่งรูดไปที่สี่กับห้านะครับมาถึงกาชาดนี่กาชาดเริ่มมีให้เห็นแล้วนะครับ กาชาดออกหนึ่งเก้าห้านะครับโอ้เสียดายจริงๆสามตัวผมพลาดอีกแล้วนะครับเนี่ยตัวเน้นนะครับประมาณสายนี้อีกแล้วสาย สายฝั่งซ้ายอีกแล้วนะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับ สามตัวจับเก้าศูนย์ห้า ไม่ไม่เอาเก้าหนึ่งห้านะครับ เออข้างล่างออกศูนย์หนึ่งนะครับอีกตัวเด่นมานะเมื่อวาน ห้ามา มาถึงพิเศษ พิเศษ ออกศูนย์สี่หกมีแต่สี่เจ็ดสี่แปดนะครับสี่เก้ามีหมดนะไม่มีสี่ ศูนย์สี่หกถ้าออกสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์ยังพอได้นะครับ อ่าข้างล่างออกแปดสี่ตัวเน้นผมมาก็คือตัวเด่นสี่นะครับ สี่แปดนี่บอกแล้วตัวเน้นมาห้าเก้ามาสี่แปดแปดสี่นี่แปดสี่ พิเศษเหมือนเมื่อวานเลยนะครับสี่รอบหลังผมเก็บเรียบหมดเลยนะครับ กาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับวันนี้ ดูซิสี่แปด อ่ามาถึงรอบ ปกตินะครับข้างบนหกห้าหนึ่งนี่ไงสายนี้อีกแล้วนะครับตรงๆนะครับหกห้าหนึ่ง เมื่อวานเนี่ยจับหนึ่งเก้าห้าก็ดีแล้วนะครับ ห้าหนึ่งตัวเน้นนะครับตัวรอง มานะครับสี่สองไม่มีนะครับจับไม่ถึง <laughs> วิ่งลูดสี่ห้าในเมื่อวานเดินดีจริงๆเอามาถึงอรอบ วี ไอ พี นะครับปิดท้ายนะ ห้าแปดแปดห้าตัวเน้นนะครับ จับ สองห้าแปดเขาออกแปดอ่าออกห้าแปดห้านะครับหามนะครับเลขหาม โอ้นี่ไงตัวเน้นผมมาหมดนะครับ เมื่อวาน ห้าแปดสายนี้ครับ มาออกล่างแปดหนึ่งไม่มีนะครับก็ประมาณนี้เกือบยิงนี่หมดเลยนะครับสี่ตัวนี้เกือบยิงซ้ายหมดนะครับมาให้ขวาตัวเดียวก็คือห้าแปดนอกนั้นห้าเก้าห้าหนึ่งสี่แปดโอ้โห สี่ตัว นะครับสี่รอบติดนะครับ สลับ บนล่างบนบน <laughs> สี่รอบหลังเนี่ยคือถูกใจ เอฟ ซี นะครับถ้าสี่รอบหลังอย่างเงี้ย คือ กาชาดกับเฉพาะกิจนี่เข้า แค่รอบเดียวเข้าตัวไหนก็ได้แล้วก็ไป <coughs> ไปตามที่พิเศษปกติ วี ไอ พี เพราะว่าคนจะตามพิเศษปกติ วี ไอ พี เยอะนะครับนะสามรอบหลังนี่คนตามเยอะมาก นะครับก็ตามเป้านะครับ ระนาวอีกแล้วนะครับใครตาม <laughs> เออรัวๆเลยอ่ะวันนี้ขอให้นอยเดินดีอย่างนี้นะครับแต่เมื่อวานนี่ นอยเป็นนอยกับ ลาวครับ <laughs> เออลาวออกแบบนี้นะเวลาจับ เน้นสูตรหนึ่งอีกตัวหนึ่งมานะครับอีกสูตรหนึ่งมาเอาเข้าไป ช่วงนี้ลาวเขาก็จะ เล่นตุกติก <laughs> จับทาง ไม่ถูกอ่ะ อ่ะนอยนะครับวันนี้ <coughs> ให้เด่นอะไรนะครับนอยวันนี้ผมให้เด่นไปที่ หกกับเจ็ดนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหกกับเจ็ดนะครับสำหรับนอยวันที่แปดนะครับ อ่ามาดูเฉพาะกิจเฉพาะกิจผมวางไว้ที่ หก เจ็ดแล้วก็ศูนย์ หนึ่งอ่ะ เอฟ ซี จะชอบถามมาว่าสี่ตัวเนี่ยตัวที่ให้เด่นนะมันมีอะไร <laughs> นะครับคือมันจับได้ทุก ทุกนอยเลยนะครับทุกแนวเลยนะสี่ตัวเนี้ยอย่างเมื่อวานอ่ะสี่แปด ห้าเก้า ห้าแปดมาหมดนะครับเนี่ยสี่ตัวเนี้ย อ่ามัน สามารถไปได้ทุกนอยเลย เนาะก็ มีสี่แปดมาห้าเก้ามาห้าแปดมาเนี่ยก็สามแล้ว นะครับแถมห้าหนึ่งมาจากสูตรที่ผมจับให้ตรงนี้นะครับ อ่าอันนี้คือตัวทีเด็ดเลยสี่ตัวเนี้ย <laughs> มันเล่นง่ายนะครับอ่ะ ตัวเน้นของเฉพาะกิจนะครับอาจจะไปออกรอบอื่นก็ได้นะครับว่าหน่อยเขาจะทำอย่างนี้แล้วก็อย่าลืมตัวเก่าตัวเดิมเมื่อวานตัวเก่าไม่มา วันนี้ไม่แน่อาจจะมีให้เห็นนะครับ หกศูนย์ตัวแรกเลยนะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ <coughs> หกสอง เจ็ดสอง ตัวรองนะครับ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะครับตรงปะ ตัวรองก็จะมี หกสาม หกสี่นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ ตัวเน้นนะครับผมจะเน้นไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง สี่ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดู ของน้อยรวมน้อยรวมนะครับไล่ไปเลย หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามตัวแตก หกเจ็ดหนึ่งกับ สี่เจ็ดศูนย์นะครับสองตัวหกเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดศูนย์ มาดูตัวเน้นนะครับตัวเน้นมีอะไรบ้างนะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ระวังเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งมาตัวเดิมตัวเก่า <coughs> แล้วก็ หกหนึ่งนะครับ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้าไม่รู้วันนี้จะยิงซ้ายอีกหรือเปล่านะครับตัวซ้ายนี่ชอบมานะครับ ชอบมาจริงๆนะฝั่งซ้ายเนี่ย <laughs> เออ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งย้ำไปแล้วนะครับมีอะไรอีก อ่ามีเจ็ด เจ็ดห้าไปด้วยอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะประมาณนี้นะครับส่วนตัวอื่นก็ จับได้ตามอัธยาศัยนะครับวันนี้อาจจะมีซ้ำตัวเดิม สองวันมาแล้วหรือเปล่านะที่เขายิงฝั่งนี้นะครับยิงฝั่งซ้ายคือถ้าซ้ายก็ซ้ายสุด <laughs> อย่างเมื่อวานนะครับเยอะวันนี้ก็ไม่แน่นะเนี่ยผมเน้นให้เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งตรงนี้ด้วยอาจจะมี หกสาม หกศูนย์ด้วยก็ได้นะครับนะลองดูอ่ะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับวันนี้ ขอบารมีพ่อขุนมณีนาคราชนะครับนะช่วยเปิดดวงโชคลาภให้กับ ทุกคนที่เข้ามารับชมใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ปังๆทุกรอบเลยนะครับสวัสดีครับ